ระหว่างที่เจ๊เกลกำลังเริ่มต้นเข้าสู่คลาสศิลปะนะตอนนี้ซึ่งผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวตอนท้ายเราได้เห็น ทุกคน ได้ยินตรงกันนะ ได้ยินตรงกันนะ แรกครับขออนุญาตเรียนเชิญนักร้องศิลปินร่วมมาฮะ ระหว่างที่เจ๊เกลกำลังเริ่มต้นเข้าสู่คลาสศิลปะนะตอนนี้ซึ่งผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวตอนท้ายเราได้เห็น ขอคุยกับพี่ชายก่อนครับพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้เปิดตัวเป็นพี่ชมพู่อารยาอัลเบอร์ต้าฮาเกน หกครับอยู่ไหมฮะ หกครับ หกครับอีกนิดนึงก็จะเช็ดแล้วค่ะจะท่วมแล้วค่ะตอนนี้ ทุกคนได้ยินตรงกันนะ ได้ยินตรงกันนะ ไม่อั้นนะได้บอกเลยเลขนี้ห้ามอั้นนะ ห้ามอั้นนะ ใครอั้นผมโกรธจริงๆนะ เอาแล้ว โอเค แป๊บนึงมาไม่หยุดละเกล โอเครับทราบปรบมืออีกทีให้เจ๊เกลหน่อยครับผม รับรางวัลที่จุดลงทะเบียนนะครับ โอเค แรกครับขออนุญาตเรียนเชิญนักร้องศิลปินร่วมมาฮะคุณทรายนรีชีวสุทธิศิลป์ CEO มาดามฟิน พี่ชมเดี๋ยวผมซื้อลำโพงกับไมค์ให้เป็นของขวัญโอกาสเร็วๆนี้ น้องน่าจะชอบ แฟนคลับยุอยู่ไหนแฟนคลับยุ อย่าน้อยหน้าแฟนคลับสาย และแฟนคลับเกล แฟนคลับพี่น็อตพี่เชล
ตามแม่อีกแล้วเหรอ ตาเกล มาให้คุณแม่อุ้มใส่กล้องนี้ก่อนแล้ว bye bye กล้องฝั่งนี้กล้องฝั่งนี้มองไม่เห็นน้องเกล bye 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 กล้องนี้ก่อน bye bye โอเค เดี๋ยวแม่พาไป แม่พาไป ขอบคุณสวัสดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
นี่เอาขนมให้น้อง
ไปงานเกษตรแฟร์มา
ฉันลืมค่ะ ใส่แว่นก่อนค่อยก่อนที่รถ เอาขนม